โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปพูดถึงดราม่าของเพียวที่เพิ่งเกิดขึ้นล่าสุดนะครับ ก็จะมาอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนั่นเอง ขอเข้าเรื่องเลยแล้วกัน ก็หลักๆเลยก็คือ ล่าสุดเพิ่งมีดราม่าจากจากที่เพียวได้เรียกว่าใช้คำว่า stream snipe ก็เดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนแป๊บนึง
I don't know if that's a good job anymore, but
<laughs> Yeah, that might be a downgrade. In a
ก็คือเพียว Alternate Tab
you eighty, then you're
นี่คือเห็นได้ชัดเลยว่า Alternate Tab เปิด Twitch หรือว่าในพูดอีกคำหนึ่งก็คือ stream snipe นั่นเอง
qualified.
That's, <laughs> that's true. I'm not qualified for
You got to age.
เปิดแป๊บเดียวนะ
several decades.
But let's not make this
ก็คือเปิดเปิดคลิปวิดีโอไปประมาณ สาม วิ หรือ ห้า วิก็ไม่รู้แต่ว่าเขาไม่ได้สนว่าเวลามันนานแค่ไหน คือมันผิดแน่นอน ก็คลิปนี้โผล่ออกมาหลังจากที่แข่งคู่เอ่อทรันด้ากับเบ็ดบูมเสร็จแล้วนะครับ ก็คือเบ็ดบูมชนะทันด้าไป แล้วก็เข้ารอบกำลังจะรอแข่งเอ่อสายบนในอีกวันหนึ่ง ก็ตอนแรกก็กำลังชิวๆอยู่แล้ว Reddit ก็โพสต์คลิปนี้ คือคนที่บอกว่า เอ้ยเพียวมันโกงเนี่ย ไม่ใช่ทีมงานเองนะครับ ของทีมงานบาหลีเมเจอร์ คือคนที่คนที่บอกว่าเพียวโกงเนี่ยก็คือคนใน Reddit แล้วมีหลักฐานจาก live stream ก็คือทีมงานเนี่ยไม่ได้มา accuse อะไรเลยว่าเพียวไม่ควรทำอย่างนี้ Reddit เป็นคนเริ่มเองแล้วคนก็เริ่มใส่ว่าเอ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้ด้วย แล้วทำไมทีมงานไม่จัดการอ่ะพอเราจะเกิดเรื่องขึ้นเบ็ดบูมโดนปรับแพ้ครับ นี่เบ็ดบูมชนะ สองศูนย์ แต่ว่า default loss ไป ก็กลายเป็นทรันด้าได้เข้ารอบแทน แล้วเบ็ดบูมก็ตกลงมาสายล่างต้องมาเจอกับทีมจีนชื่ออาเซียเรนั่นเอง ก็พอโดนปรับแพ้ไป ปัญหาเริ่มมาแล้วครับทีนี้โดนปรับแพ้ไม่พอโดนแบนด้วย คือเพียวเนี่ยโดนแบนหลังจากที่ไอเขาเริ่มสืบสวนกันแล้ว ซึ่งเอาจริงไม่ต้องสืบสวนอะไรเยอะเลยหลักฐานก็อยู่นี่อยู่แล้ว เพียวโดนแบนไม่ให้เล่นทัวร์นี้อีกเลย แล้วก็ต้องเอา stand in มา ซึ่งก็คือ Resolution ที่อยู่ที่งานพอดีไปเป็น panel ก็คือจากคนวิเคราะห์อะไรเนี่ยทำงาน panel ก็ต้องมาเล่นให้แทน ซึ่งแค่นี้ก็ถือว่าหนักแล้วนะ เพราะว่าอยู่ดีเอาคนที่แบบไม่ได้เล่นกับทีมเลยมาแข่งในเมเจอร์ ซึ่งถือว่าการแข่งขันแทบจะสูงที่สุดแล้ว ก็ก็จะเหนื่อยหน่อย แต่ว่าเพียวไม่ใช่คนเดียวที่โดน สามสาม ก็เปิด Spotify ตอนเล่นอยู่เหมือนกัน นี่มีคลิปอยู่ นี่ครับ Spotify ชัดๆ คนจะจำไอ้หน้าจอได้สามสามเปิดดู Spotify
But the environment is so good that
ผิดอีกคนนึง ก็คือผิดทั้งคู่ แต่ว่าไอ้ Twitch กับ Spotify เนี่ยต่างกันอยู่ Spotify คือมันไม่ได้เป็น live stream มันจะไม่มีข้อมูลอะไรเยอะ มันจะเป็นเว็บไอ้ Spotify เป็นเว็บฟังเพลงนะ เพราะฉะนั้นไอ้ความผิดมันก็เลยต่างกัน ซึ่ง สามสิบสาม โดนโทษก็คือโดนเอ่อลดเวลา draft ban สามสิบ วิ ก็นี่เขาก็โพสต์ Twitter ว่าโดน level หนึ่ง draft penalty นะครับ โดนลงโทษขั้นหนึ่ง ซึ่งเป็นขั้นที่เบาสุด คนก็เริ่มซัดกันนิดนึงว่าเอ้ยไอ้เหี้ยมึงทำผิดเหมือนกันเลยนะ ทำไมโดนไม่เท่ากัน ซึ่งคนก็มาอธิบายว่า เอ่อ ไอเปิด Spotify กับ Live Stream ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ไอไออินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่ควรมีคนได้ใช้ตอนที่กำลังแข่งอยู่ จริงๆ ตอนที่กำลังแข่งอยู่เปิดได้ สาม อย่างก็คือ Steam Dota ทู แล้วก็ TeamSpeak เปิดอย่างอื่นก็คือผิด ซึ่งไอการที่เปิด Live Stream เนี่ยมันคืออยู่ในเข้าข่าย cheating อันที่ สอง ก็คือ information abuse during the match ก็คือเหมือนได้รับการสื่อสารจากคนอื่น Live Stream มันให้การสื่อสารเพราะว่าเราได้รับข้อมูลจากคนอื่น ไอ Spotify เนี่ยไม่ใช่ คือมันเปิดเพลงเว้ย มันก็เลยไม่เหมือนกัน ก็อันนี้ก็คนก็ซักกันส่วนหนึ่งว่า อ่ะทำไมถึงได้เท่ากันไม่เท่ากัน คนที่บอกว่าควรได้เท่ากันก็คือมึงหลอนละสามสามจะโดนแบนได้ไงแค่เปิด Spotify ก็โอเค เกมก็ไหลๆไป พอเกมไหลไปครับ BetBoom ก็แพ้นะ จากสภาพแล้วก็คือแพ้ไปสองต่อหนึ่งเรียกว่าเกมแบบสูสีมาก แต่มันก็มีประเด็นใหม่ เพราะว่าโตรอนโตโตเกียวหรือว่าอดีตแชมป์ ที ไอ ของเราก็เริ่มมาก็พิมพ์ออเลยครับ Why you guys force admin to disqualify Pure ทำไมพวกคุณถึงเหมือนแบบ force ให้พวกกรรมการอะต้องมาตัดสิทธิ์เพียวด้วย อ้าว พอพิมพ์ประโยคนี้มาคนซัดหนักกว่าเดิมอีกบอกว่า เอ้า เพื่อนมึงทำผิด ทำไมมึงต้องมาแบบตัดพ้ออย่างนี้วะ คือคือคำพูดของโตโต้โตเกียวก็ถือว่าล่อตีนอยู่แล้วนะบอกว่าเฮียมึงกลัวแบบ full roster ของเราเหรอ กลัวพวกกูทั้งทีมเหรอต้องให้กูแบบเปลี่ยนคนออกคนหนึ่งเอ้า แล้วมึงทำผิดเองทำไมมึงไม่แบบ รู้สึกผิดเลยวะ พอตรงนี้มาเนี่ยคนแบบนัวยับเลยครับบอกว่า โหแค่ตอนแรกก็นับถือคนนี้นะแต่พอพูดอย่างนี้แล้วแบบ เหมือนมึงแบบปกป้องคนของตัวเองเดียวเลย คนคนมึงอะทำผิด มึงต้องยอมรับดิวะ ซึ่งไอ้ที่พิมพ์ไปเนี่ย ไอ้ไอ้ทีมจีนก็ไม่ได้รู้เรื่องนะ ทีมจีนพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ก็ไม่ได้พิมพ์อะไรกลับมา ไม่ก็ไม่มีเรื่อง ถ้าคุยอังกฤษได้ก็น่าจะ น่าจะมีนวมหมัดกันอยู่นิดนึงนะครับ อันนี้คือพิมพ์ตั้งแต่ตอนเริ่มเกมแรก จบเกมก็แพ้ พอแพ้ก็เรียบร้อย ตกรอบ ตกรอบเสร็จ คะแนนไม่ถึง ยังไม่ได้ไป ที ไอ นะครับ ตอนนี้จากที่ได้ไป ที ไอ แล้วการันตีไปแล้วเรียบร้อย ตอนนี้เหลืออยู่ เจ็ดร้อยหกสิบ ต้องมานั่งลุ้น Quest Esport กับทีม Aster ซึ่งไม่ใช่เรื่องเลย แล้วก็เรื่องยังไม่จบ ต้องรอวาวส่งเรื่องอีกว่าวาวจะแบนหรือเปล่า เพราะไอ้ที่โดนตัดสิทธิ์อันเนี้ยไม่ให้แข่งในทัวร์เนี้ย คือทางบาหลีเมเจอร์เป็นคนจัดการเอง ส่งเรื่องให้วาวไปแล้ว แต่ว่า วาวอ่ะยังไม่ได้ตอบตอบเรื่องกลับมา ซึ่งถ้าจะสรุปเรื่องทั้งหมดนะ คือ ไอ้เพียวเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาทำผิดจริง แต่ว่าที่โตโตโตเกียวออกมาซันเนี่ย เพราะว่าทีมจีนน่ะ เป็นคนพูดเองนะครับ ว่าจะยอมแพ้ถ้า เอ่อ ต้องเล่นเจอเบดบูมที่ยังมีเพียวอยู่ เอาง่ายคือกดดันน่ะ ว่ากูจะไม่เล่นแต่ไอ้คนนี้ที่มันโกง พอกดดันอย่างเงี้ยแล้วโตโต้โตเกียวก็ไม่พอใจ ว่า เอ้ยทำไมเพื่อนกูต้องแบบโดนอย่างนี้วะ มันก็เลยเป็นประเด็นนี้ขึ้นมา ซึ่งความเห็นส่วนตัวของผมนะ ผมรู้สึกว่า เพียวอะ ไออันเนี้ย ผมว่าเขาไม่ได้ตั้งใจโกง แต่ ต้องใช้คำว่า เขา โง่อยู่พอสมควรที่ทำผิดกฎอย่างนี้ เพราะปกติไม่มีใครมานั่งเปิด live stream ตอนที่แข่งอยู่นะครับ ใช่แล้ว อันนี้คือเหมือนไอเกมนี้มัน pause นาน มันก็เลย alternate tab ไปดู แต่ว่า ส่วนใหญ่อะ ในการแข่งขันอย่างเงี้ย มันจะมีคนที่ เอ่อคุมอยู่ เหมือนที่เราเห็นในคลิปของ สามสิบสามเนี่ยครับ อันนี้คือมีทีมงานมาคุม คำถามคือทำไมไม่มีทีมงานมาคุมตรงนี้ ทำไมไม่มีคนดู คนดูมันหายไปไหน ซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาของทาง ทีมงานที่จัดแข่งเอง ซึ่งเพียว อ่ะแน่นอนเพียวไม่ได้ผิดคนเดียว ทีมงานก็ผิดเหมือนกัน แต่มันก็เอาจริงมันก็ห้ามอะไรไม่ได้ ก็คือจะไปบอกว่า เอ้ย เพียวมันไม่ตั้งใจโกงนะ ไม่เอาผิดมาหรอก มันก็ไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างนี้ คนอื่นก็บอกว่า เอ้ย ผมไม่ได้ตั้งใจดู ผมแค่ อยากไปดูเองว่าคนดู live stream เท่าไหร่ มัน มันไม่ใช่ครับ เพราะฉะนั้น การที่เพียวได้รับบทลงโทษเนี่ย เป็นสิ่งที่สมควรแล้ว แต่ว่า ทีหลังอ่ะ เราจะแก้ปัญหานี้ยังไง มันก็แก้ง่ายมากครับ ก็แค่มีทีมงานนั่งดูอยู่ในห้อง ไม่ให้คนเปิดโปรแกรมอะไรมั่วซั่ว จะได้ไม่โกง เพราะว่า ไอตอนทุกครั้งที่จับการโกงได้เนี่ย ก็คือมีทีมงานดูอยู่ในห้องอย่างที่โกงเคาน์เตอร์เมื่อหลายปีก่อนๆเนี่ย ไอที่เปิดไอไฟล์ไฟล์โกงอ่ะ แล้วโดนจับได้ ทีมงานก็เดินมาเห็นเขาก็จับได้นะครับ เพราะฉะนั้นควรมีทีมงานอยู่ในเนี้ย แล้วแบบเตรียมพร้อมที่จะทำอะไรอย่างนี้ แต่ว่าบาหลีเมเจอร์นี้ ได้ชื่อว่า จัดงานไม่ค่อยเพียบพร้อมเท่าไหร่ รู้สึกมีปัญหาอยู่หลายอย่าง ก็เลยน่าจะมีปัญหานี้ ก็อันนี้เดี๋ยวก็ต้องรอนะครับว่าเอ่อทางวาวจะจัดการยังไง เพราะว่าส่งเรื่องไปแล้วอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ในคอมเมนต์ สำหรับคนที่รู้สึกยังไงว่า เอ่อเพียวทำถูกไหม หรือทำไม่ถูกทีมงาน ทำถูกไหม ทำไมทีมงานไม่ดูเอง แล้วก็รู้สึกไงกับการที่ทีมจีนไปบอกว่าจะไม่เล่น เอ่อถ้ามีเพียวอยู่ในทีมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดู ทิศทางกระแสลมหน่อยว่า มันจะโถมไปทางไหน แต่ก็ส่วนตัวผมก็คิดแล้วนะว่าเออมันก็ผิด แต่มันก็ไม่ได้ตั้งใจอะแต่ก็โดนแบนมันก็ สมควรแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เจอกันครับ